เก้าลูกสาวพ่อแก่ แสดงแล้วครับ พร้อมกองทัพพลังหนุ่มสาว สมาชิกบ้านเลขที่ 9 คลื่นลูกใหม่ของวงการลิเกไทย
ขอบคุณนะคะที่ปรบมือให้ฉัน <laughs> กราบลงกลางใจ แฟนๆที่ได้ สงสาร มาช่วยชมกัน เป็นทานน้ำใจแสนปลื้ม ตราบชั่วชีวิตก้าวนี้ไม่คิดจะลืมอย่าแฟนเงียบเหงา เศร้า ซึม อย่าลืมก้าวในหัวใจ
ฮัทธา ใครมาหลบ
ดวงแก้วลูกสาวพ่อแก่แสดง
แต่นะชอบลูกเอ้ยก้าวมันมาหลบ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอประกาศศักดิ์ศรี สู่สายตาพี่น้องแฟนที่เคารพในคืนวันนี้ ลิเกวงใหญ่จากพระนครศรีอยุธยามาแล้วจ้ะ
ลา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 
อัลลตะอินเดียน้องเก๋ดวงแตกจ้า
หา เสียงรุ่งลิเกก็ต้องดวงเก้าสิเท่า ฝากเสียงเพลงขับขานขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ ดวงเก้าน้องไม่แม้จะไม่เพลิดแพรวแจ้วจ้า โปรดสมเพชเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะจะได้พายดัง คืนนี้ดวงเก้าคงมาพึ่งบุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ฝากใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บ้างดวงดาวจะเด่นจะดังเพราะท่านผู้ฟังเสริมส่องเลื่อมใส เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกโลกทุ่งดวงเก้าทีมใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ คืนนี้ดวงเก้าคงมาพึ่งบุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ ฝากใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บ้างดวงเก้าจะเด่นจะดังถ้าท่านผู้ฟังเสริมส่องเลื่อมใส เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งดวงเก้าทีมใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานลูกหลานบ้านเลขที่ 9